อ่า โอเค อืม นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็ผมช่องทำอาหารพื้นบ้านคนไตนะครับ วันนี้ก็ผมมีเมนูเด็ดเมนูอร่อยครับ เป็นเมนูหรือว่าเป็นผักอ่าอีกชนิดหนึ่งของอ่ากินหรือเมนูของพื้นบ้านชนชาติเผ่าเป็นคนไตครับอ่าผมไม่แน่ใจว่าอ่าพี่น้องคนไทยคนเมืองพี่น้องชาวต่างชาติเคยได้กินเคยเห็นหรือเปล่าครับแบบนี้นะครับ พี่น้องคนไตห้องว่าผักไอ้หยังนะครับ เดี๋ยวหรืออ่าวิดีโอคลิปหรือว่าการทำจัดเต็มตั้งแต่ตอนแรกจนจบว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับนั่นก็คือผักอันนี้นะครับนี่ผักบุ้มเขาว่าเนี่ยเป็นผักผักบุ้มผักบุ้มนี่เขาว่าพี่น้องคนไตเขาเนาะอ่านี่ค่ะอ่าในผักบุ้มนี่ค่ะเข้มนะครับพ่อพี่น้องอันนี้ก็ไปไซไปหามานี่ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะเนี่ยเออแต่ต้องไปหาไม่ใช่ว่ามีแบบทุกที่นะโอ้หายากหาเย็นนะครับแบบนี้ผักอันนี้อร่อยมากๆเลยครับผมอร่อยมากๆพ่อพี่น้องนะครับผมก็เอาให้พ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้อ่าดูได้รับชมกันนะครับว่าอ่าผักอันนี้ชนิดแบบนี้ว่าเขากินกันทำกันอย่างไรนั่นเองนะครับ ก็อ่าขอให้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ผมจะทำเป็นคลิปหรือวิดีโอนะครับ แบบแนวแนวแนวนอนแบบนี้นะครับ ก็จะอัปโหลดลงไปไว้บนช่องนะครับ โอเคนะครับผักบุ้มเลยค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องผักบุ้มค่ะว่าเป็นพ่อพี่น้องกูก็อันนี้ค่ะพ่อแม่พี่น้องกูก็ค่ะเนาะโอเคในผักอันนี้ค่ะเนาะยอดมันจะเป็นจังไหนเนี่ยเขาว่าแคมนะคะวานะคะเนี่ยอ่าก่อนที่เขาจะทำนะครับ ก่อนที่เขาจะทำเมนูนี้นะครับ ก็อันนี้ก็คือต้มเขาเรียกว่าอ่าไซไปเก็บมาแล้วก็ไซที่มันอ่าเอาเฉพาะที่มันใบที่มันอ่อนๆหนุ่มๆเนาะนะครับ ก็นำกลับมาล้างอันนี้ล้างไปหนึ่งรอบแล้วนะครับอ่ะหลังจากนั้นก่อนที่จะทำนะครับวิธีการหลักสูตรของมันก็นั่นก็คืออ่ามีอะไรบ้างนะครับ ตั้งแต่ตอนแรกหรือขั้นตอนแรกวิธีการขั้นตอนการทำของมันนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับ ก็ผมจะค่อยให้คนเฒ่าผู้ชำนาญการทำอาหารพื้นบ้านคนไตของเราอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีอะไรบ้างที่จะต้องใส่และจัดเตรียมและวัตถุดิบต่างๆนะครับ นั่นก็คือผมขออธิบายก่อนนะครับ นั่นก็มีนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใช้มะเขือเทศประมาณ หนึ่งถึงสอง ลูกนะครับอ่าแล้วก็จะใช้หอมแดงนี่ใส่เยอะๆนะครับหอมแดงนะครับอ่าหอมแดงด้วย แล้วจะใช้พริกประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เม็ดมาหนึ่งเม็ดก็ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบทานเผ็ดก็สักสองเม็ดสามเม็ดก็ได้ว่าไปเนาะแต่อันนี้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดมาเม็ดหนึ่งเนาะแล้วก็มีถั่วลิสงครับถั่วลิสงก็เราจะนำไปคั่วคั่วเสร็จเรียบร้อยตำแล้วก็เมล็ดงาเมล็ดงานี่คืออ่าคั่วไปแล้วหนึ่งรอบเนี่ยอันนี้คือคือใส่ถุงมานะครับอีกจะนำกลับไปคั่วอีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ตำนะครับอ่าอันนี้ก็เรียกว่าผักปุ่มนะครับว่าเนี่ยผักปุ่มผักปุ่มนะครับเข้มนะครับพอไม่พี่น้องกูคนไปมาบันเป็นแห้งขาวในช่อง ทำอาหารพื้นบ้านคนไตช่องใต้ข้าวผักไหนปอพี่น้องกูก็กันเนาะแล้วก็มีต้นหอมผักกี้เนี่ยครับสิ่งที่อย่ารออะไรในต้นหอมผักกี้นอกเหนือจากนั้นก็มีปรุงเครื่องปรุงอะไรบ้างนะครับอ่าตั้งแต่อ่าคือชูรสอะไรว่าไปครับผมจะอ่ามา อ่าถ่ายทำแล้วก็ให้ F ให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้รับชมกันแล้วก็จากฝีมือคนเฒ่าผู้ชำนาญการทำอาหารบ้านคนไตของเราเนาะให้ได้มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า จะทำอย่างไรนั่นเองนะครับก่อนอื่นที่แน่ๆคือนี่จะไปนำไปล้างอีกหนึ่งรอบแล้วก็นำกลับไป ต้มนะครับต้มนะครับอืมต้มครับโอเค ถั่วลินโคครับอ่ะถั่วลินโค อันนี้เป็นถั่วลิสงคั่วค่ะถั่วลิสงคั่วถ้าดีอ่าหลังจากคั่วเสร็จเรียบร้อยนะครับผมจะนำกลับขึ้นมาตำใส่ในครกนะครับ เพื่อที่จะปรุงลงไปในผักผักปรุงผังก็ผังก็นะ
โปมครับโปม
ผักปมนะครับว่าเนี่ยผักปมพี่น้องคนใต้เอาห้องผักปมกับว่าพี่น้อง คนไทยคนเมืองนี่
ฮะ
พี่น้องคนไทยคนเมืองมาแน่ใจเนาะเพื่อนรู้จักหรือเปล่านะครับสำหรับพี่น้องคนใต้เขาในห้องพักปมนะครับว่าวันเปใจค่ะได้หนึ่งปีรอบหนึ่งปีได้กินหนึ่งปอกก็ผมหมอหาผมได้กินค่ะนะ โคค่ะหอมหอมในแคมนะคะนี่ถั่วดินคั่ว เขาคั่วให้มันสุกๆให้มันออกกลิ่นให้พวกไข่ไหม้หอมหอมค่ะเนาะถั่วดินคั่วเพื่อดาดีใส่ในลงไม่พักพักปมค่ะว่ะอ่า อ่า อ่าแล้วก็เอาน้ำใส่ จากนั้นก็จะน้ำใส่เขาจะต้มพักนะครับนะให้ได้ต้มอ่าใส่เลย ใส่น้ำน้ำเลยน้ำอ่า เอาปรุงถอกก็ได้นี่ก็แล้ว ครับ แล้วก็ต้มน้ำครับพอได้ต้มน้ำครับปอไปพี่น้องต้มน้ำเพื่อจะได้ต้มผักขนาดพริกฝางไว้เลย อ่าฝางอยู่ปุ่น อ่าพริกฝางให้น้ำเดือดเดือดก่อนให้ได้ต้มผัก พอน้ำเดือดเราพังปล่อยก็ได้ อ่าตำ ตำถั่วลิ้นที่ใส่ผักก่อน
โปมโก
ผักผักปุ่มเนี่ยเนาะผักปุ่มอ่ะ
อืม
ผักปุ่มเนี่ยเนาะคนใต้ห้องผักปุ่มเนาะ อืมอร่อยนะ ผัดไปกันดีผัดนั่นอะไรดิ นี่นี่นี่อ่าอันนี้เขาเป่าไปข้างในเขาเป่า เขาเป่าอันไหนมันเป็นแทงนี่ เสียดายเนี่ย อืมหอมอร่อย ตำแทงเดี๋ยวเยอะติดตามให้เยอะๆนี่เขาเป่าแบบเปลือกละ ขึ้นไลฟ์สดใช่ไหมมี เอฟ ซี หลายท่านถามเข้ามาว่าคนเฒ่าเปิ้นหายไปไหนแม่แม่ของคุณแบบนี้ครับก็ไม่ได้หายไปไหนครับก็ยังอยู่นะครับนานๆทีนึงเปิ้นก็จะมา พาทำกับข้าวหรือว่าเข้ากล้องนะครับหรือว่าอันนี้เห็นแค่ วิธีการทำนะครับไม่ได้ส่องให้เห็นตัวเปิ้ลทั้งหมดนะครับแต่เปิ้ลก็ยังอยู่แล้วก็ยังทำ กับข้าวเมนูบ้านๆอาหารบ้านๆอยู่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะคอยเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ว่าเมนูนี่คือเมนูเด็ดนะเมนูอะไรนะครับเมนูชนชาติเผ่าพี่น้องคนไทยนั่นเองนะครับโอ้ กำลัง อ่าต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำมันเดือดก่อนแล้วก็จะนำผักที่เราจะเอามาต้มนะครับ ใส่ลงไปหน่อยอาจจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับกลางไหนแน่เนี่ยว่า วานนาเนี่ยว่าโอเคมาเป็นไรใส่ผักลงไปเลยนะครับผักในกาเป็นผักอันผักปุ่มขนอพี่น้องคนไทยห้องผักปุ่มในกาว่าแน่ดูลูกเข้มนะครับอ่าพ่อแม่พี่น้องก็หลายใครหันใครกินข้าวผักใต้เฮาผักปุ่มเก๋ผักปุ่มโกข้าวว่าแน่เข้มนะครับอันนี้ก็ไปเก็บไปหามาเนี่ยจากอ่าลุงนะครับเนาะจากลุงจากลุงจิงหน้าเฮาเปิ้นไปหาไปเก็บมาก่อนตีไรมาในรอบหนึ่งปีหนึ่งปอกที่ได้กินผักปุ่มโกนั่นง่ายๆค่ะเนาะอันนั้นเฮาก็ที่ไรมาเฮ็ดผักหรือเฮ็ดเป็นคลิปหรือเฮ็ดวิดีโอเสให้พ่อแม่พี่น้องคนใต้เฮาตัวเสียมกาแล้วก็รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ต่างประเทศ พี่น้องชาวต่างชาติเนาะพี่น้องชาวไทยของเฮาทุกท่านทุกคนให้เห็นว่าเมนูพื้นป่าชนชาติเผ่าพี่น้องคนใต้มันเป็นอย่างไรนะครับ ก็การทำได้วิธีขั้นตอนการจัดเตรียมและทำว่าเขาทำกินกันอย่างไรในแต่ละเมนูของชนเผ่าของนั้นๆ ก็มีวิธีและหลักสูตรการทำของมันเนาะสำหรับพี่น้องคนไทยคนเมืองเปิ้นอาจจะไม่รู้จักนะครับ แต่ว่าสำหรับพี่น้องชนชนชาติเผ่าอื่นก็อาจจะคุ้นเคยอยู่นะครับ แต่พี่น้องคนใต้เขาฮ้องว่าผักปุ่มนะครับเข้มนะครับที่ผักปุ่มกูค่ะเนาะ
มาดีเดี๋ยวก่อนนะ
อ่า โอเคเข้มนะครับครับปิดฝากันนะโอเคฮาริต้มทิ้งไว้ประมาณหมกกะหือหลายนาทีเอาสุกบานเนาะอาจจะใช้เวลาต้มทิ้งไว้ประมาณสัก
สิบห้านาที
อ่าสิบ สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ ก่อนที่ให้มันเปื่อยแล้วก็เพื่อที่จะนำกลับมาบีบให้มันแห้งแล้วก็หั่นหรือซอยนะครับ แล้วก็เรานำกลับไปใส่ในกระมังเพื่อที่จะเตรียมวัตอ่าเครื่องปรุงต่างๆ แล้วก็ปรุงลงไปเนาะโอเค ตอนนี้ก็อ่าพริกอ่านี่นี่นี่ข้าวตีพริกขึ้นพริกลงก่อนมันจึงว่าถ้าว่าพื้นไตพื้นเหนือก่อนให้มันสุกนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้องเห็นก็หันก็สีสันน่ากินขนาดเลยหังข้าวต้มข้าวต้มให้มันสุกสุกให้มันเปื่อยๆก่อนเนาะผักปุ่มค่ะว่าพ่อแม่พี่น้องกูก็กูคนอ่าเข้ามาปั่นปั่นแห้งขาวในข้องใต้เฮ็ดข้าวพักหรือว่าช่องทำอาหารพันคนไตนั่นเองครับอ่าก็ไปตัววิธีการและอ่าขั้นตอนการทำอ่อนเรียบร้อยอ่ะอ่าใส่ถั่วลินไปถั่วลินเขาตำตำถั่วลินอ่านี่ถั่วลินเนาะ
ถึงไงถึงเที่ยงไง
เออเออเกาอ่า
แล้ว
อ่าสุกแล้วเนี่ยอ่าตำเมล็ดเขาตำงาตำเมล็ดอันนี้เมล็ดงาขาวที่เขาโคร้อยแล้วเนี่ยอันนี้เราคั่วเปล่าๆนะครับอ่าเมล็ดงาเนี่ยจริงๆเขาคั่วน้ำมันก็ได้แต่เขาไม่ชอบเดี๋ยวเขาคั่วแบบเปล่าๆอ่าด้วยกับพ่อแม่พี่น้องกูก็ค่ะเนาะตำ ไม่โกงเนาะเจ้าเรียวกันเนาะ มาใส่มาในนี้ อันนี้เมล็ดงาขาวมะขาวค่ะเมล็ดงาขาว อ่าเขาก็เตรียมกิริยางไว้เนาะตอนดาวที่เฮ็ด อ่าเมนูในค่ะเนาะอืมก็ค่อนข้าง ใช้เวลาอีกหนึ่งนะครับเนาะนะครับ อืม เขาก็ ตัวก่อนว่ามันสุกกับสุกเขาต้มทิ้งไว้หม้อให้สิบห้ามินิก็น่าสุกอยู่ ต้มให้เปื่อยๆนะคะเนาะบ่เปื่อยก็หวานนะพ่อแม่พี่น้อง ไปป่วยลงนะ งานสุดอะ ออกมากันนะถ้าออกมาเอ๋ ไปเลยไปเลย อืมเข้มนะครับพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ฮะเดี๋ยวให้ยดยดเห ฮะเดี๋ยว ใส่ลงไปดังน้ำเลยเป็นยังมันจะแห้งหวังไตมันก็ อ่า ก็ใส่ กำในหลังจากข้าวน้ำกัดลาดลงหดลงไปก็ฮะดีไปปั่นก่อน พี่น้องก็เขาก็ปั่น ไปแห้งก็นะปั่นแห้ง อ่าก็ได้ อ่า อ่าซอยซอยซอย นำกลับมาซอยซอยก่อนซอย อ่าแล้วก็ใส่ลงไปในกระมังนะอืม อืมผักหมี่แดงซอยครับ มีผักหมี่แดงแล้วหอมแดงซอยนั่นเองนะครับ อืม ถั่วลิสง หอมแดงซอยแล้วก็พริกซอยถั่วลิถั่วลิสงคั่วขาวนั่นแหละโอเคใส่สองอย่าง ก็ต้นหอมผักชีครับพ่อพี่น้องต้นหอมผักชี โอเคอันนี้ต้นหอมผักชีซอยเนาะเมื่อกี้ใส่ไป หลังจากที่เขาซอยผักเรียบร้อยแล้วมีพริกซอยแล้วก็หอมแดงซอยต้นหอมผักชีซอย ผงถั่วลิสงตำเนาะแล้วก็เมล็ดงาขาวตำใส่ลงไปเรียบร้อยครับหลังจากนี้ก็จะมีพวกเกลือชูรสเดี๋ยวว่าไปเนาะโอเคของ อ่ารสดีครับวะนะอ่าของ ของหวานเนี่ยครับเนาะเออของหวานเป็นคนใต้ห้องของหวานผงชูรสนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นเกลือนะครับเกลือบนนั่นเองนะครับเกลือหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นก็คือนะครับ อ่าผงถั่วเน่านะครับผงถั่วเน่า นี่ อ่านี่มองหน้าข้างนอกผักปุ่มกูไปเย้าค่ะนะอันนี้ไปเย้าค่ะอ่าเตรียมน้ำมันแล้วก็จะไปออบมะเขือส้ม โอเคมะเขือเทศซอยเนาะสำหรับที่จะเตรียมไปออบก่อนออบเสร็จเรียบร้อยก็นำกลับมาใส่ลงไปในครับอ่าอร่อยแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้องผักปุ่มครับว่าผักปุ่มพี่น้องคนไทยคนเมืองพี่น้องชาวต่างชาติอาจจะยังไม่เคยเห็นไม่เคยได้รับชมไม่เคยได้กินกันนะครับ แต่พี่น้องคนไทยชนชาติพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับนี่เรียกว่าผักผักปุ่มนะครับอร่อยแน่นอนครับในรอบหนึ่งปีปีละครั้งกว่าจะได้กินต้องไปหาครับมันไม่ใช่มีทุกที่นะครับ ตอนเมื่อกี้เรา อ่าเมื่อกี้ก็ หอมแดงนะครับเราใส่ลง หอมแดงนะหอมแดงแล้วก็เมื่อกี้เราใส่อันดิบของก็นะครับที่ซอยซอยแล้วก็ อ่าเอาไปเจียวให้มันสุกนิดหนึ่งครับใส่ทั้งสุกทั้งดิบเลยเมื่อกี้แบบซอยดิบๆใส่ตอนนี้ก็เป็นอัน ซอยเสร็จเรียบร้อยก็จะนำกลับไป ซาวน้ำมันบางห่อซาวน้ำมันกันเนาะ อ่า มันจะได้อร่อยอร่อยนะครับใส่ทั้งอันดิบและอันสุก อันจะเตรียมไปซาวน้ำมันพร้อมกับมะเขือเทศแบบนี้โอเคนะครับ เจียวหอมแดงซอยลงไปก่อน อ่าเขาซาวผักหมี่แดงค่ะเนาะซาวผักหมี่แดงก็ไปเอาเจียวแล้วก็เจียวหอมแดงซอยนั่นเองนะครับก็ แล้วก็อ่าจะมีทางมะเขือเทศอีกนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปครับเจียวหอมหอมแดงซอยเจียวแล้วก็มะเขือเทศเนี่ยออบในห้องออบกันเนาะ เป็นคนใจบนห้องออบ นี่เข้มนะครับผักบุ่มผักผักบุ่มโกค่ะเนาะผักบุ่มโกอ่ะใส่เลย อ๋อผักกัน ครับ ยี่สิบหรอ กันครับที่เตาเตา เออในเป็นจังนั้นตาตาเป็นจังไดขนาดพ่อพี่น้องเนาะ นี่เขาตักขึ้นมาให้ตัวขนาดในเข้มนะคะ โอเคต้มอ่อยนึงแล้วนะพิษนี่ ฮัลโหลเข้มนะครับพ่อพี่น้องเนยเนยเนยเข้มนะครับเข้มนะครับ โอ้สุดยอดครับพ่อพี่น้องเขาเขากูก็กูคน อ่า กินกับข้าวนึ่งข้าวเหนียวฮ้อนฮ้อนเข้มนะครับเนี่ยเป็นเมนูหลักสูตรพื้นบ้านพี่น้องคนไตเฮาในค่ะเนาะพี่น้องคนไตเฮา เข้มนะครับเข้มนะครับถ้าดูใกล้ๆจำๆกันครับเนาะอ่าเข้มนะครับพ่อพี่น้อง ผักบุมโกค่ะผักบุมโกคล้ายๆผักกาดใช่ไหมผักกาดต้มแล้วก็นำกลับมายำหรือซ่าใช่ไหมผักกาดโกมแต่ขนาดไอ้ผักบุมโกค่ะเนี่ยหากินยำนะครับที่ไหนครับต่อตัวอะไรกินครับพ่อพี่น้องกูก็กูคน โอเคครับผักบุมโกค่ะเนาะ